สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มานั่งกินข้าวเย็นในสวนซื้อนี้มาค่ะเพื่อนๆ น้ำพริกปลาทู เป็นแบบนี้นะคะนี่ ซื้อแบบแห้ง แต่เขาจะมีแบบน้ำแบบแห้งนะคะ แบบใส่ปลาร้าแล้วแต่เราจะเลือก แล้วก็ซื้อแบบนี้มานะคะเพื่อนๆ เพื่อรีที่เราจะมากินกับข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ อร่อยนะคะ แล้วผักที่เลือกมาก็คือ จะมีกะหล่ำปีต้มนะคะ ผักบุ้งนี่ขายเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มัดๆ ถั่วฝักยาว ทุกคนกระเจี๊ยบก็มี บวบ นี่เขาเรียกอะไรนะคะเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะแต่ชอบกิน ฟักข้าว ลูกฟักข้าว มันจะนิ่มๆ อันนี้เอาไปแกงส้ม ก็อร่อยนะคะ กินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ กินแบบเหนือต้องกินแบบนี้ ทุกอย่างเขามัดมานะคะ เขามัดมา มื้อเย็นวันนี้นะคะ น้ำพริกปลาทู อร่อย ข้าวเหนียว ถั่วฝักยาวนะคะ เสียงรถก็วิ่งทั้งวันนะคะ ไข่ปรุงข้าวละตายเอาวางบนขานะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่ยังไม่ครบนะคะ อุปกรณ์ในการจัดฉากของเราก็ยังไม่ครบ ยังไม่มี location ที่โอเคนะคะ ผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ บำรุงสายตากันนิดนึง นี่เพื่อนๆดู ใหญ่มาก มีบวบด้วยค่ะ นี่เขาเรียกบวบ บวบงูไหม หวาน ล้างมือมาอย่างดีนะคะ ก่อนมา กะหล่ำปลีกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ สุกแล้ว เมื่อวานก็กินกะหล่ำปลีที่ร้านปิ้งย่าง อันนี้กินกะหล่ำปลีกับน้ำพริกย่าง ถั่วฝักยาว เสียงรถ กินไป 4 นาทีนะคะ เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ขออีกสักคำ ปิดด้วยกระเจี๊ยบ ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ ขั้นรายการไข่ กินเปล่าๆ ก็อร่อย ไม่ต้องมีซอสก็อร่อย กินแบบนี้เลย มีคนมาอีกแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบหลายนาทีมากๆ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ